สวัสดีครับท่านผู้ชมแบบเกม The Battle Cat กันอีกแล้วนะครับผมก็หายไปนานกับเกมนี้อีกแล้ว คือเป็นเกมที่ผมหมดไฟเร็วมาก แล้วก็มีไฟกลับจะมาเล่นใหม่เร็วมากเหมือนกัน นี่เป็นเกมเกมหนึ่งเลยนะเว้ยที่แบบผมรู้สึกว่าแบบพอหมดไฟปุ๊บกูไม่แตะเลย พอมีกลับมามีไฟใหม่มาเล่นใหม่ กูเล่นยาว แล้วพอหมดไฟปุ๊บผมก็ไม่แตะอีกเลยนะครับผมเป็นแค่เกมนี้เกมเดียวเกมอื่นไม่เป็นนะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าว่าทำไมแต่ไหนๆก็เฉลิมฉลองครบรอบสิบเอ็ด ปีกับการเปิดเกมนี้แล้วก็กลับมาเล่นหน่อยสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับผมไม่รู้นะครับว่าผมจะเล่นได้อีกนานแค่ไหนก่อนที่จะหมดไฟไปอีกครั้งหนึ่งอะเนาะก็มาในครั้งนี้นะครับผมการกลับมากับการเฉลิมฉลองสิบเอ็ด ปีในมีตู้กาชาอะไรน่าเปิดบ้างตอนนี้ก็มี Neo Best of the Best แล้วก็มีตัวละครใหม่ด้วยนะครับผมเท่าที่ผมไม่เคยเห็นมาก็จะมีตัวนี้ก็คือ Agent Stall นะครับผมก็เป็นตัวใหม่ที่ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับผมกับตัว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 ละครตัวนี้เนาะที่ผมเคยเห็นก็มีแค่ริววัคจูรี่ดาร์กนะครับผมก็เป็นน่าจะเป็นตัวใหม่แหละนะครับผมแล้วก็รวมตัวละครที่เก่งๆไว้ในตู้นี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมอืมก็ไม่ได้แย่นะ แล้วก็มีตัวนี้นะครับผมตัวแบบตัวแบบโคตรดี Make Portal Excel เนี่ยตัวนี้แม่งก็ดีนะครับผมแล้วก็มี Super Rare Limited เฉพาะตู้นี้ด้วยนะครับผมกับ Good Luck Ibisu เนาะก็เดี๋ยววันนี้มาเปิดหาตู้นี้กันนะครับผมมันเลยก็ไหนๆแหละผมก็ไปรับของรางวัลมาหมดแล้วฟาร์ม CATFOOD มาจำนวนหนึ่งมีตั๋วกาชานิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็ท้ายคลิปนี้นะครับตั๋วลุงที่มันแจกมาให้ฟรีเลยตอนเข้าเกมผมก็อย่าเปิดตั๋วลุงท้ายคลิปนี้เหมือนกันนะครับผมก็มาลุยเลยดีกว่านะครับผมท่านผู้ชมกับตู้ Neo Best of the Best นะครับผมกับเฉลิมฉลองครบรอบสิบเอ็ดปีกับเกมนี้นะครับก็ถ้าใคร อยากให้ผมลงคลิปนี้อีกก็พิมพ์บอกผมหน่อยผมจะได้มีไฟในการเล่นเกมนี้ต่อนะครับผมคือผมเป็นเกมที่ผมหมดไฟเร็วมากนะครับไป multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผมลุย ดูสิกลับมาเล่นครั้งนี้มันจะมีอะไรให้ผมหรือเปล่า โอเค Nurse Cat นะครับ โอ้ แม่งถ้าถ้ากูรู้สึกว่าเกลือนี่คือแย่นะเนี่ยโอ้โห ท่านผู้ชมการกลับมาเล่นใหม่ของผมครั้งนี้นี่คือมันจะให้ผมเกลือเลยใช่ไหมตั้งแต่คลิป คลิปนี้เนี่ยเอาจริงปะเนี่ย โอ้โหกูว่ากูมีภาพเกลือ กูเห็นภาพตัวเองเกลือแน่ๆนะครับโอ้โห เหี้ยละ uber rare ไม่ออกสักตัว นั่นไง เล่นกูแล้ว multi แรกนะครับเจ็ดเคเดี๋ยวก่อน rate กาชาเท่าไหร่นะห้าเปอร์เซ็นต์มึงโอ้โห เย่ ทีละตัวก่อนแม่งเลย multi ล่อกูซะเกลือเลยโอ้โหแม่งจุกจุกเจ็บเจ็บ เอ้าตั๋วทองสักตั๋วมึงต้องออกให้กูแล้วหรอวะจังหวะเนี่ยโอ้โห <laughs> เกมคงบอกว่าแบบ นี่ไงโทษฐานที่เกมไม่เล่นเกมชั้นมาเป็นเวลานาน กูให้มึงเกลือเลย อะไรอย่างนี้เหรอ โอ้โห เจออย่างนี้ไปกูเสกแน่ๆนะครับผม อ่า <laughs> เฮ้ย เอาจริงปะเนี่ย ขอหน่อยดิ ได้ไหม Uber Rare สักตัว โอ้โห ท่านผู้ชมครับ เชี่ย มันไม่มีภาพ มันไม่มีภาพ โอ้โห เชี่ย กูจะได้ Uber Rare สักตัวไหมนั่นในคลิปเนี่ย อู้หูจะกลับมาเล่นหวังว่าจะมีอะไรดีๆต้อนรับผมบ้างนะครับ แต่ดูจากทรงแล้วตอนนี้นี่คือแบบ ไม่มีทรงเลยอะ อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ยเจออย่างนี้ไปกูว่าท้อเป็นเหมือนกันนะ Nurse Cat โอ้ย Uber Rare ได้ไหมสักตัวเหอะจริงๆเอ้ยอ้า อ้า เฮ้ยเอาไว้ yes เฮ้ยนี่แหละจบแล้วริววาคิวรี่ดาร์กนะครับโอเคอยากได้อยู่ เยี่ยม yes ว้าวถ้าเอาดีนะเว้ยอีกตัวหนึ่งอ่ะ Agent Steel มาเลยนะครับผม Agent Store เนี่ยอีกตัวหนึ่งผมขอเลยมาพบกับริววาคิวรี่ดาร์กคือ happy คลิปนี้ happy เลยถ้าได้ Agent Store มานะครับผม เฮ้ยเอาไว้ริววาคิวรี่ดาร์กมาเอาเรื่องโย ถ้าได้ Agent Store ขอได้ไหมอีกตัวหนึ่ง Agent Store อ้าว multi สุดท้ายเลยนะครับผมกับคลิปในวันนี้ Neo Best of the Best นะครับผม มันต้องออกอีกสักตัว Agent Stall ริววาคิวรี่มาแล้ว Agent Stall ต้องออกให้ผมเพิ่ม ได้ไหมเกม ขอ Uber Uber ขอร้อง ไม่ใช่ว่าแม่งออกแค่ริววาคิวรี่ดาร์กในตั๋วตั๋วทองนะ โหถ้ามันออกแค่นั้นคือกูกูว่าเซ็งเอาอย่างนี้ เกม ขอร้องล่ะขอร้องขอสักตัวเพิ่มเถอะ Uber Rare โอ้โหแม่งเอ้ย โอ้ ฮ่า มันไม่มีภาพเลยเหรอวะ มันจะได้แค่ริววาคิวรี่ดาร์กจริงเหรอ ได้แค่นั้นจริงๆ oh my god CATFOOD กูไม่ได้เลยเลยตั๋วกาชาให้ให้ให้แค่นั้นโอ้โห ท่านผู้ชมอะไรวะเนี่ย Holy shit ไม่น่าเชื่อว่ากูจะหนักขนาดนี้อาการหนักมากนะฮะจังหวะนี้ แย่ว่ะ โอ้โหคือยอดแย่เลยจริงๆอันนี้คือเกลือยับเลยนะ เออ <laughs> กูจะบ้าอะไรวะเนี่ยทำไมมันเกลือขนาดนี้ มันเกลือขนาดนี้ได้ยังไงกันก่อนโอ้โหแม่งแย่มากว่ะท่านผู้ชมครับ หมดคำจะพูดเลยแม่งเกลือมากเกลือมากแบบเกลือมากจริงโอ้โห CATFOOD ผมไม่ให้อะไรเลยอ่ะ เป็นการเปิดกาชา multi CATFOOD ที่เกลือมากนะเว้ยท่านผู้ชมแต่ตั๋วทองอย่างน้อยก็ให้อ่ะเออ ไอ้พวกนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อแลกเป็น เอ็ม พี นะครับผมอ่ะมา ตั๋วลุง ชีโคตรแย่รู้สึกแย่มากเลยครับผมได้แค่ริวคิวรี่ดาร์กอ่ะตั๋วลุงเหมือนเดิมนะครับผมถ้าออกให้ผมได้ขอชาโดกาโอ จะดีมากนะครับผม ขอแค่นั้นพอเลยอยากได้ชาโดกาโอมากนะครับผมอยากจะได้มีตัวละครตีสีเทลเลสบ้างเพิ่มนะครับผมอ่ะมา ดูซิว่าตั๋วลุงจะให้อะไรผมมานะครับ แม่งเอ๋ยเหี้ยเกลือยับเลยว่ะ มีแล้วปะวะ คุณคุณน่ะ นั่นไงเอ้ยกูคุ้นว่ามีแล้วใช่เลยคุ้นชัดเจนแจ่มแจ้งตัวตีสีดำนะครับตัวนี้ แม่งเงยเก็บไว้ก่อนเลยค่อยว่ากันอ๋อ ได้มาตัวเดียวนะครับผมผมประกอบการจัดการที่ผมกลับมาเล่นเกมนี้ ริววาคิรีดาร์กนะครับผม โอเคตัวตีตัวนี้เก่งนะครับเก่งแบบเก่งมากเลย แม่งเจ็บใจว่ะนิดเดียวเองแม่งเอ้ยถ้ามันให้ผมเยอะกว่านี้จะดีมากเลยนะตู้ตัวละครดีก็ตั้งเยอะตั้งแยะแม่งไม่ออกโอ้โหเหลือจะเชื่อ ออกให้ผมในตั๋วทองแค่นั้น ให้ตั๋วทองผมแค่นั้นแล้วก็แบบไม่ออกเลย คืออะไรวะ เหลือจะเชื่อ คือผมเกลือมากเลยนะเว้ยท่านผู้ชมเมื่อกี้ เอามาอีกหนึ่งตัวอ่ะไปเปิดเปิดให้มันหมดละกันนะครับผม แย่ว่ะแม่งเป็นยานเปิดกาชาที่แย่มาก แม่งเงยได้แค่รีมคอรี่ดาร์นะครับผมเอเจสโตแม่งไม่ออก <laughs> ไม่ออกอูเบอร์ตัวอื่นด้วย จบนะครับผมหมดเกลี้ยงแล้วเราหมดทุกอย่าง everything แล้วนะครับผมในวันนี้อ่ะริววาคิเร่อยากได้อยู่พอดีเลยอัพเลยนะครับผมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ยัดเลย ตี wave อิมู wave ตีเป็น area นะครับผม ค่า cost ในการเรียกเท่าไหร่เอ่ยอ่ะผมอยากรู้จริงๆดูหน่อยสิ สี่พันห้าเหมือนวาคิลี่หรือเปล่า สี่พันสองถูกกว่าด้วยนะครับผมโอเคก็ดูดีนะเนี่ย อ่ะลองลองลองเอาไปเล่นหน่อยละกันนะครับผมลองลองขอลองหยิบมันลองใช้หน่อย อยากรู้สักด่านหนึ่งละกันด่านอีเวนต์นะอ่ะด่านง่ายๆเลย อ่ะ ขอลองหน่อยอยากเห็นอยากเห็นโอ้โห ในที่สุดก็มีบุญได้จับสักตัวหนึ่งแล้วว่าในตู้นี้นะครับผม NEO Best of the Best แต่ผมอยากได้อีกตัวหนึ่งอ่ะไอ้ทริกซี่อ่ะที่มันตีรัวๆแล้วแม่ง freeze เทเลตนะครับผมอันนั้นแม่งก็ดี freeze relic อีกอันนั้นอันนั้นคือแบบผมอยากได้ทริกซี่นะครับผมไอ้ตัวนั้นอ่ะตัวแบบถือดาบเลเซอร์ฟันฟันรัวๆไอ้ตอนนั้นมันก็น่าน่าน่าอยากได้มาก จ <laughs> ริงๆอ่ะ ลองดูดิเรียวเคอรี่ อุ้ย อู้เอ้ยตีแรงมากเดี๋ยวก่อน อู้ตีเร็วตีเร็วด้วยนะไม่ใช่แค่แรงเร็วด้วยนะครับผม อุ้ยได้อยู่นะเนี่ยตีดูตีแรง โอเคขอดู damage ดิ หนึ่งแสนถึงปะ สองอ๋อสองหมื่นหรอตีแค่สองหมื่นเองเหรอ อ่า ประมาณสองหมื่นห้าสองหมื่นหกประมาณนี้นะครับผม อ่า สองหมื่นสี่สองหมื่นสามเออก็ยังถามว่าแรงไหมเหรอ อืมก็อยู่ในระดับเอเวอเรสต์แล้ววะก็เฉยๆกลางๆไม่ได้เก่งมากแล้วก็ไม่อ่อนมากนะครับผมเพราะว่ามีการตี wave attack ด้วยเนาะ โอเคก็ อาจจะได้หยิบมาใช้ในบางสถานการณ์หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมซึ่งไม่รู้นะครับว่าจะได้หยิบมาใช้ตอนไหนเออโอเคก็มีตัวละครหายากเข้าไอดีอีกหนึ่งตัวเพิ่มแล้ววะ ให้ตายเถอะ ผมก็ยังจะคงคอนเซปต์เหมือนเดิมแล้วผมช่องของเราเกลือตลอด เปิดกี่ทีกี่ทีก็ไม่ค่อยได้อะไรเลยทำไมกูต้องมาเกลือหลายๆรอบด้วยมาได้กับเกมเกมนี้นะครับผมเปิดกี่คลิปกี่คลิปกูก็เกลือ คงคอนเซปต์เหมือนเดิมคือเกลือยับยับ เอาจริงๆผมก็ สักหน่อยไหมท่านผู้ชมสักหน่อยไหม อ่ะแถมแล้วกันสักหน่อยในคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเอาเลยตัวดำ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอตัวสักครู่นะครับผม
A few moments later.
โอเคนะครับผมท่านผู้ชมกลับมาแล้วเติมแล้วนะครับผมไหนๆก็กลับมากูขอตัวดำอีกสักตัวแล้วกันมา เพราะว่าตัวนี้เนี่ยที่ผมเติมเพราะว่ามันมีโอกาสได้ Legend Rare สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่าเขาก่อนที่ผมเติมตัวนี้ไปเนี่ยผมก็ได้ Legend Rare นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคราวนี้ได้ Legend Rare อีกก็ถือว่าค่อนข้างจะคุ้มนะครับผมเพราะว่าตัวละคร Legend Rare ในตู้นี้อีซานางิไงอย่างที่รู้ๆกันอีซานางิเนี่ยคือตัวละคร late game Legend Rare คือแบบ ตัวฆ่าบอสทุกตัวละครในเกมนะผมคือแบบอิซานางิใส่ปุ๊บแม่งฆ่าได้ทุกตัวเลยในเกมนะผมเอ้าไม่ไม่ใช่สิบเปอร์เซ็นต์หรอห้าเปอร์เซ็นต์หรอเนี่ยอ๋อแต่มันก็มีแค่ตัวเดียวใช่ไหมใช่อ๋อ ก็นึกว่าสิบมันเหลือแค่ห้าเพราะว่ามีแค่อิซานางิตัวเดียวในตู้นี้นะครับ แม่งเฮ้ยถ้ามันออกจริงๆอะถ้ามันออกจริงๆนะท่านผู้ชม หวังสูงไปว่ะกูแต่มันไม่ได้มีตัวเดียวนี่ไงมีเนี่ยลูก้านะผมเออมีตัวอื่นอีก แต่เอาจริงๆถ้าได้อิซานางิมานี่คือจบเกมแล้วอะ <laughs> end game จริงนะครับผมแต่เพ้อฝันไปเอาเอาจริงๆผมก็คงเพ้อไปอ่ะมันไม่น่าได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะครับผมก็ถ้าใครได้ก็น่าจะเป็น Uber ตัวอื่นมากกว่า อย่างตัวนี้นะครับผมมังกรมีแล้วเปล่าวะคุณคุณน่ะ อ้าวยังไม่มีวานะครับผมเก่งไหมเนี่ยมังกรตัวนี้เนี่ย นี่กูจะมีเซตมังกรครบแล้วประมาณเนี้ยเท่าที่ผมจำได้อะคุ้นๆว่าเหมือนแบบผมมีตัวละครเซตมังกรเยอะมากนะในเกมนี้นะครับผม คือเป็นเป็นตัวละครเซตเดียวเลยที่ผมมีโคตรเยอะมังกร เนี่ยปะคือแบบมังกรมีกี่ตัวเนี่ยตอนเนี้ยเยอะมากนะครับมังกรโอ้โห แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นสาวๆนะครับผม อ่ะ เก่งไม่เก่งไม่รู้แหละแต่ผมคิดว่าไม่น่าเก่งนะครับผมตัวนี้ น่าจะเฉยๆกลางๆอ่อนๆ อยู่ไหนเอ่ยดราก้อนเนี่ยวาสนะครับ เนี่ยมี knockback เนี่ยแค่มี knockback มันก็อ่อนแล้วปะ Two form ได้ defense attack range เพิ่ม <laughs> กระจอกโอเคไม่ใช้นะครับ โอเคพอแม่งเอ้ยเติมไปกูก็หวังซะสูงหวังทำไมวะเนี่ยไม่น่าไม่น่าหวังเลย <laughs> โอเคนะครับผมท่านผู้ชมก็อาจจะเล่นยาวๆมั้งนะไม่รู้นะว่าจะหมดไฟเมื่อไหร่นะครับผมถ้าหมดไฟก็คงจะหายอีกหายตัวอีกแล้วกันนะครับประมาณนั้นคือถ้าถ้าแบบหมดไฟก็คือไม่ลงคลิปนะประมาณนั้นแล้วกันนะผมตอนนี้ก็มีไฟเดี๋ยวจะค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆแล้วครับผม ถ้า ไอ ดี ผมแม่งก็มีตัวละครหายากอีกตัวอื่นตัวเข้าเกมมาเข้า ไอ ดี มาแล้วผมก็ Dark Rider Valkyrie นะครับแหมเย่ต่อไปก็เหลืออยากได้ทิกซี่แล้วก็ตัว สตีลสตอนะครับผมก็อยากได้อยู่เหมือนกันก็รอตู้ rerun มาคราวหน้าแล้วกันนะครับผมแล้วค่อยเปิดหากันนะครับถ้าเกิดว่ายังอยู่นะตัวละครตัวนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับคลิปกลับมาเปิดกาชา Battle Cat ในรอบหลายเดือนที่ผ่านมานะครับผมก็หวังว่าคลิปหน้าจะมีให้เราเปิดหากันอีกนะครับผมกับเกมเกมนี้เนาะโอเคนะครับผมท่านผู้ชมมันก็ว่าสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้พบกันนะครับสวัสดีครับ